อันนั้นเราควรที่จะต่อบ้านนะครับแต่ว่าในบางครั้งที่บ้านเราเนี่ยมันถ้าหากทางต่อบ้านมันไกลเกินเราก็แบบสามารถย้ายฐานแม่ไปจะคุ้มกว่าอันนี้แล้วแต่แมปแล้วก็แล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากจะซัดแล้วอ่ะต้นเกมมามันก็ต้องซัดใช่ปะครับแมปกองซุ่ม เฮ้ยเสียเงินใครเสียเงินใครเฮ้ยรถแรกกำบังไม่สนครับเล่นแมปกล่องสุ่มแต่ไม่สนกล่องละ <im itation> อยากซัดคนอย่างเดียวเนี่ยครับเห็นไหมเวลาเราต่อบ้านนี้ครับบ้านเราก็อยู่ไกลกว่าเดิมอ่ะเห็นไหมครับเราสามารถแบบขยายแ <im itation> นวป้องกันของบ้านไปได้อ่ะ เนีญญ่ยซึญญ่วญญวงว่าครับผมแบบไม่ต่อบ้านใช่ไหมตรงนี้ผมก็จะแบบต่อป้อมมาไม่ถึงตรงเนี้ยเนี่ยครับครับผมไม่คือครับผมไม่ต่อบ้านมันไม่มีทางที่ผมจะมาถึงตรงนี้ได้เลยอะ่ะใครมีนิวเ,ญญเญญโโคลียร์เอ่ยโอ้โหความแค่เริ่มมาเทนใส่กันแล้ว โอ้ยต้นไม้ปอมต้นไม้ปอมเอนจิเนียร์ทริปหรือผมควรเปิดปฏิเอนจิเนียร์ดีอันนี้เกินอันนี้เกียนไปปะครับ อันนี้เกียนไปหรือเปล่าเนี่ยผมว่าผมสร้าง vt ดีกว,ว่ายูริแกไม่รอดแน่โดนสามบ้างประชิดบ้านโอ้ยโอ้ดูเคลีย,ยผมเนี่ยไม่รอด โอ้โหอุตส่าห์ต่อบ้านมาดีๆครับโดนระเบิดเฉยแตกเลยไปครับผมสีเขียวอ่าสีเหลืองต่อเลยอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกล่องมันมาเกิดตรงนี้ถึงแม้ผมบอกว่าผมไม่อยากเก็บกล่องในบ้านแต่ด้วยความความจน <c oughs> โอ้รถแร่สามบัางไหนจะเชื่อ <c oughs> ไปครับซัดเลยละกัน <c oughs> โอ้ยมาสเตอร์มายใคร <c oughs> <c oughs> โอ้โหมาสเตอร์มายใครเอ่ยโอ้อืมมาสเตอร์มายมันก็ต้องเจอรถแม่ไล่ยิงเอ้ยรถแม่รถแรไ่ไล่ยิงใครเอาฐานรถฐานแม่มาเก็บของเนี่ย เอออาโฟอาโไม่เอาอาโไม่เอาโอเคบ้านผมไม่ต้องสื่อปับผมอ้

ไหวไหมไหวไหมรถแรกรถแรกโอ้หรถแรกสู้ไม่ไหวครับเจอบนไฟฟ้าสามแสนวู๊ดมันเอาไม่อยู่ฮะโอ้เอาไม่อยู่จริงเฮ้ยยิงทีสองก็บอกนี่ใครจะไปอยู่ล่ะใครจะอยู่ก็อยู่ผมไกลปูแล้วกัน โอ้โหอโผสามบังนี้มันโคตรปีศาจเลยโอ้โหไม่ไหวครับโอเคจุดจบชีวิตผมมาละมาถึงเร็วกว่าที่คิดอโผสามบังในหมวดนี้โคตรโกง ซื้อข้าป่าอโปรสามบ้างคันนี้ไม่ได้ะอะแบบยังไงก็จติ์จีอ่ะมาครับของซื้อของขายมาแล้วต้องจัดก,การสีส้มก่อนอย่างเงี้ยเสียงไม่ใช่บ้านผมใช่ไหมโอ้โหสีส้มโดนหมายห,หัวครับเพราะมีอโปรสามบ้างนะเอาสีแดงบอกไ่ไหวละไปใครจะอยู่ก็อยู่ไปก่อนแล้วกัน Show. มีคนไมรัดอยู่ครับพอเคลียร์คนอ้านี่ไงตัวแก้ทางมาละแก้ทางทุกสถาบัานครับรถคันนี้นะ โอ้โหโโอ้หคนโอ้โหคนไฟฟ้าถ้าเอ็นผมน่าเอ็นได้เลยนะครับแบบถ้าสนใจเอ็นได้เลยนะโอ้โหมันแรงไปปะเอ็นผมก็เอ็นได้เลยครับ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นการคว้างงูไม่ข้นคอผมบอกกันเลยถ้าผมได้เกิดแล้วก็โอ้ผมพูดปุ๊บคือขอมากะทื้ผมปั๊บเลยอ่ะเดโซมาครับสีส้มไปบอดไปบอดไปบอด ไปบอดครับไปบอดไปบอดฟาร์มไปบอดฟาร์มบอ้มบาบอคอแตกนี่มันคืออะไร

<Universe> อย่าให้ผมได้เกิดน,นะครับผมบอกเลยมันเอาเรื่องมากๆนะเฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยไม่ได้ประเทศใส่ไอตัวคนนี่มันโหดจรงเลย น่าเสียบอสก์กูมกรามเลยผมปล่อยให้คนมียูริได้เลดเกมนี้ไม่ได้นะครับไปครับโอ้โหนี่คือผมส่งสาระผมไปคาบอมมาเนี่ย

สร้างเลยดีนะเดนะี่ยจีส้มโดนปะเนี่ยใช่ไหมโอเคผมบอกแล้วไม่เอ็นผมนี่คือไปครอบเป็นแบบ สิ่งที่ผิดพลาดนะการที่คุณไม่เอ็นผมนี่คือเป็นสิ่งผิดพลาดนะคว่างงูต้องคว่างให้ผลคอครับเพราะงูมันแรงงูตัวนี้มันมีพิษร้ายแรงครับผมหานลองหนหรอโอ้โหเป็นทัณฑระเทสบวกไอตัวไอคนเนี่ยไอคน เขาเรียกว่าอะไรนะไอคนไฟฟ้าโคตรโกงเลยจีครับคว้างงูมันต้องคว่างให้ขนคอครับผมไม่งั้นมันอาจจะแหวกมากัดอย่างนี้ได้นะกระชืบแล้วกระชืบให้ตายจีครับผมรอเน็ตดีรอบหน้านะครับคุณรีเกมคิว ไปครับแต่ละคนสิลป้าได้ดวเค์อีกแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกินไปไหมครับเนี่ยสีฟ้าที่นิวเคลียร์อีกแล้วความครับที่กดซับกันนะครับมาสเตอร์มายส่งรถแรกไปจัดการครับส่งรถแรกไปจัดการชายคนนี้ซะ โอ้ยเฮ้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 โอเวอร์โหลดโอเวอร์โหลดนะครับอย่างนี้เรียบร้อยครับโอเวอร์โหลด ผมมีรถแร่นะครับใครเก็บได้ดูเคียรตรงกลางแบบอะไปครับสีเหลืองออกจากเกมไปแล้วนะครับ hopefully s c a ไปครับสีม่วงต้องเส็จผมอะไรอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ีอย่าพ่งพันอย่าเพิ่งพันอย่าเพิ่งพันเฮ้ยใครมาเก็บกล่องบ้านผมเนี่ย ไม่คุณนี่มันที่ส่วนตัวนะครับไม่อนุญาตให้เก็บกล่องนะครับเนี่ยที่ตรงนี้สถานที่ส่วนบุคคลสถานที่ส่วนบุคคลอ้าวผมเป็นผู้ที่ครอบครองอาวุธไร้แรงอย่างนิวเคลียร์นี่เองผมขออนุญาตปล่อยบอดเก็บกล่องกัแล้วกัน เฮ้ยใครออกคีล็อบไม่ไม่ดีละไม่ดีละอันนี้ไม่ดีละอันนี้ไม่ค่อยดีครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมต้องรีบทำลายเขาก่อนที่เขาจะทำลายผมอุ้ยเวนกำแล้วยัไงอย่างงี้ โอเคครับโอ้โหเกือบแตกหมดตอนนี้พื้นที่ข้างล่างจะเป็นการแบ่งพื้นที่ระหว่างผมแล้วก็สีแดงนะผมต้องยึดสีพื้นที่ด้านล่างให้ได้นะครับโอ้ยขอขอโพใช้หน่อยได้ไหมครับขออนุญาต อาขออนุญาตยิงอาโภมายิงหน่อยครับขออนุญาตยิงอาโภมายิงหน่อยนะครับโอ้ย ล้อมปราบล้อมปราบเฮ้ยใครมาสกุใครมาล่องหนแถวนี้สีม่วงล่องหนสีม่วงมีฐานล่องหนอยู่อยู่ไหนเอ่ยผมว่าตอนนี้ผมต้องเอารถเลเซอร์ไปทำลาย สีฟ้าแล้วล่ะสีฟ้านี่แบบอันตรายมากนะครับตอนนี้เรียบร้อยเจอกองพันทหารล่าผมหน่อยอะไรก็ต้านทานไม่ได้ ปล่อยฝั่งนู้นไปก่อนนะครับเราต้องจัดการฝั่งนี้ก่อนนะเพราะอีกไม่นานฝั่งนี้เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรามากๆเลยฮ่าาโฟสามบ้างผมขอมาใช้ก่อนแล้วกันเข้าเลยครับเอาคนเข้าเลยลูกพี่โอเคเดี๋ยวเๆท๊อปใครเอาคนมาบ้านผมเยอะแยะเนี่ย reinforcements ready I have insufficient funds I am the mastermind unit oh, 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 oh. unit lost unit <laughs> lost มีอพคาลิปอยู่ข้างๆนะครับไปบอดด้วยเวพอยด์ครับผมบอดอันนี้ถูกกดเกมอืม ไปครับจัดก,การสีฟ้าก่อนนะ <Unit ready. S 1> สามสนี้เขาต่อยกันอยู่ครับ <Unit promoted. S 1> เขาคานอำนาจกันเองนะ <On hold. S 1> เราก็แบบค่อยไปสู้ทีหลังก็ได้ครับผม oh. เขาคานอำนาจกันเองอยู่อะผมมีนูเคียด้วยครับการันตีนะ <Unit ready. S 1> การันตีความปลอดภัยของบ้านเมืองของผมต้องมีของเอาไว้ <Unit S 1> การันตีครับผม โอ้ตอนนี้คือผมคลองด้านขวาของแมพคนเดียวนะนี่ครับเรียกว่าอิมอ่มๆนะคระับคนเดียวเอาหนะ่าคนเรามีสีดโดนอยู่แล้วครับไปครับผมตอนนี้เราต้องเลือกนะว่าเราจะเลือกจบใครครับต้เ,เลือกจบด้ดานล่างึ้นไปด้านบนไหมผมว่าเราต้องลดเลเซอร์ได้จากมีประสิทธิภาพกว่าครับแมพอย่างนี้นะ psychiatric pedagogDer aisia สีฟ้ามีนิวเคียร์เหมือนกันไม่ดีแล้วไปไนี้กระจายฐานดีกว่าครับไปครับกระจายกระจาย กระจาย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 ความเสี่ยงครับผมโอ้โหคีโตไลปัมรถอะดิไปครับโคตรน่าสงสารน่ะโอ้โหน่าสงสารจริง คือแบบสีชมพูโคตรน่าสงสารเลยสีชมพูแบบน่าสงสารจา้าเด็กเกีย่์สีแย่ละองมีฐานล่องหนครับไม่รู้ฐานอยู่ไหน ตายละผมต้องไล่ยิงทุกที่เลย้ยตายแล้วครับฐานล่ลองหนยังไงดีเนี่ย อ่านั่สิชมพูต้นเกมเขาอยู่ตรงไหนอะกล่องตรงนี้หายไปหรอกล่องอนี่ไงผมเจอละ